FED แถลงต่อสภาคองเกรสว่าน่าจะลดดอกเบี้ยภายในปีนี้ แต่ไม่บอกว่าจะลดเมื่อไหร่ จนกว่ามั่นใจว่าจะเห็นเงินเฟ้อนั้นลงมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆ นี่คือส่วนหนึ่งของถ้อยแถลงค่ะ แต่พอตลาดการลงทุนเห็นคำว่าน่าจะลดดอกเบี้ยภายในปีนี้ ก็พาเอาตลาดหุ้นสหรัฐ และราคาทองคำปรับตัวพุ่งขึ้นทำ all time high ไม่จบไม่สิ้น Summary Reporter จะพาทุกท่านมาถอดรหัสถึงแนวโน้มทิศทางนโยบายทางการเงินของสหรัฐในครั้งนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ วันพุธกับวันพฤหัสนะคะ ทางประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED คุณเจอโรม พาเวล มีไทม์ไลน์ค่ะ มี calendar นะคะ ในการกำหนดกล่าวถ้อยแถลงต่อคณะกรรมาธิการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎร และมีการกล่าวต่อคณะกรรมาธิการธนาคารประจำวุฒิสภาในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยนะคะ ก็ช่วงประมาณสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยค่ะเรียกสั้นๆง่ายๆก็คือว่าเป็นการที่ทางประธานธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ ต้องมีการรายงานเกี่ยวกับภาพรวมเศรษฐกิจ มีการรายงานเกี่ยวกับแนวโน้มทิศทางนโยบายทางการเงินต่อภาครัฐนั่นเองนะคะ ก่อนการแถลงจริงอย่างเป็นทางการนะคะ ทางสื่อมวลชนเองก็ได้เผยแพร่ล่วงหน้าเอาไว้ก่อน ซึ่งก็ถือว่าเป็น keyword ที่สำคัญก่อนตลาดหุ้นสหรัฐจะเปิดทำการด้วยซ้ำค่ะ ว่าFEDน่าจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยภายในปีนี้ แต่ยังไม่พร้อมจะบอกได้ว่าเป็นเมื่อไหร่ ต้องรอให้มั่นใจได้ก่อนว่าเงินเฟ้อจะกลับไปสู่ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆ พอมีการเผยแพร่ล่วงหน้าที่เป็น keyword เพียงแค่นี้ค่ะ ก็ทำให้ตลาดการเงินและการลงทุนนะคะ ค่อนข้างที่จะพออกพอใจกันพอสมควรเลยค่ะ ซึ่งถ้าตีความจริงๆ นั่นหมายความว่าFED เองอ่ะเขาก็มีท่าทีระมัดระวังอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อความเสี่ยงจากเรื่องเงินเฟ้อ แล้วก็ไม่ต้องการที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไป พอแถลงการจริงค่ะ ช่วงเวลาสี่ทุ่มโดยประมาณนะคะ มีสามย่อหน้าสั้นๆ เดี๋ยวเมย์จะมาอธิบายให้ฟัง ย่อหน้าแรกค่ะ บอกว่าในการพิจารณาปรับเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เราจะทำการประเมินอย่างระมัดระวังต่อข้อมูลที่ได้รับ รวมถึงแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไป และจะต้องรักษาสมดุลของความเสี่ยง โดยคณะกรรมการFEDมองว่ายังคงไม่เหมาะสมที่จะปรับลดเป้าหมายอัตราดอกเบี้ย จนกว่าจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้น ว่าเงินเฟ้อกำลังปรับตัวสู่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างยั่งยืน แค่ย่อหน้าแรกนี้นะคะ ก็ตีความได้แล้วค่ะว่าเขาระมัดระวังต่อข้อมูลทางเศรษฐกิจ อย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญประเมินด้วยนะคะว่าไม่แน่นอนเลยว่าในระหว่างนี้มันจะมีข้อมูลทางเศรษฐกิจอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงไป แต่ทุกๆการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนั้น เขาจะมีการ concern อย่างต่อเนื่อง และเฟดเองก็ยังคงมองว่าไม่เหมาะสมเลยที่จะรีบลดดอกเบี้ย เร็วเกินไปในช่วงนี้เขาต้องรอให้มั่นใจก่อนค่ะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันต้องเอาลงมาให้ได้จริงๆเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ มาย่อหน้าสองค่ะ เฟดเชื่อว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเรามีแนวโน้มอยู่ที่ระดับสูงสุดสำหรับวงจรปัจจุบันแล้ว และหากเศรษฐกิจมีการปรับตัวตามที่เราคาดการไว้ ก็จะเป็นการเหมาะสมที่เฟดจะเริ่มผ่อนคลายนโยบายในปีนี้ย่อหน้าที่สองนี่แหละค่ะ โอ้โห เป็นที่ถูกใจนะคะ ตลาดเงินตลาดทุนมากๆ รวมถึงเป็นที่ถูกใจของนักลงทุนมากๆเลยนะคะ เพราะ ทางเฟดเองมีการบอกว่าตอนนี้ดอกเบี้ยของเรา ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันมันถือว่าเป็นระดับที่สูงสุดสำหรับไซเคิลวงจรปัจจุบันแล้ว และถ้าหากเศรษฐกิจมีการปรับตัวตามที่คาดการณ์ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อค่ะ ถ้ามันปรับลดตามมาลงมาถึง สองเปอร์เซ็นต์ ที่คาดการณ์เอาไว้ มันก็จะเป็นการเหมาะสมที่เราจะเริ่มผ่อนคลายนโยบาย คำว่าผ่อนคลายนโยบายก็หมายความว่ามีแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ และย่อหน้าสุดท้ายค่ะ แต่แนวโน้มเศรษฐกิจยังคงมีความไม่แน่นอน กลับมาแล้วนะคะคำนี้ และยังมีความไม่มั่นใจต่อความคืบหน้าที่เงินเฟ้อจะปรับตัวสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ พอมาย่อหน้าที่สามนี้คุณผู้ชมจะมองว่าเอ๊ะเฟดเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวผีเข้าผีออกหรือเปล่า ทำไมอารมณ์แปรปรวนนะคะ นี่คือแถลงการของจริงที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในย่อหน้าที่สามกลับกลายเป็นว่า โอเคแหละลดดอกเบี้ยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะลดเมื่อไหร่นะคะ จนกว่าเขาจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันนิ่งจริงๆ คำว่านิ่งของเฟดก็คือว่าต้องให้กดเงินเฟ้อลงมาให้ได้เนี่ยค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าก็ต้องย้ำนะคะว่าเศรษฐกิจสหรัฐในตอนนี้ยังคงมีความไม่แน่นอนจริง แล้วก็ยังไม่มีความมั่นใจต่อความคืบหน้าที่เงินเฟ้อนั้นจะปรับตัวลดลงสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ พอสรุปทั้งหมดทั้งมวลแล้วการที่คุณพาวเวลนะคะกล่าวนั่นหมายความว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่มันเร็วจนเกินไป มันจะทำให้เฟดเองมีความเสี่ยงค่ะ ต่อความพ่ายแพ้ในการทำสงครามกับเงินเฟ้อ ทำไมถึงใช้คำว่าทำสงครามกับเงินเฟ้อนะคะ เพราะว่าคือที่ผ่านมาค่ะ ด้วยความที่ทางมาตรการนะคะ ทางการเงินทางการคลังของสหรัฐเนี่ย เขาได้มีการอัดฉีดเงินเข้ามาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า และอัดฉีดเงินเข้ามาสู่ระบบนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราจะเห็นทิศทางของเงินเฟ้อเนี่ยมันพุ่งไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วพอมันพุ่งไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ รู้สึกว่าเอ้ยมันเฟ้อมากเกินไปแล้ว มันต้องมีการกดลงมา อะไรล่ะที่มันเป็นยากระตุ้นยากดเงินเฟ้อได้เป็นอย่างดี เราก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าการขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาจนปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้เวลา สอง ปีเต็มๆค่ะในการกดเงินเฟ้อจาก เก้าเปอร์เซ็นต์ ลงมา สามเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เฟดวางเอาไว้แต่มันเมื่อไหร่อะล่ะคะเพราะว่าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านมาในแต่ละครั้งเนี่ย ซี พี ไอ เอ่ยนะคะก็ถือว่ายังอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ค่ะทีนี้ถ้าจะทำให้เฟดเองเนี่ยต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกอันนี้ก็ถือว่า มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากต่อในแง่เศรษฐกิจแล้วนะคะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยดอกเบี้ยของเฟด ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าพีคสุดแล้วกระทบต่อภาคเศรษฐกิจกระทบต่อในแง่การทำธุรกิจมากพอสมควรกระทบต่อภาคประชาชนด้วยเพราะว่าต้นทุนทางการเงินมันสูงขึ้นไงคะ ทำให้เฟดเนี่ยถ้าจะต้องกลับมาขึ้นดอกเบี้ยอีกแต่การที่เฟดเนี่ยรอที่จะลดดอกเบี้ยมันก็ดูเหมือนจะนานเกินไปเหมือนกันนะคะมันก็เลยมีความเสี่ยงทั้งสองขาที่มันจะกระทบต่อการขยายตัวทางเศรษฐกิจนั่นเองค่ะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้มาคุยกันเกี่ยวกับการแถลงการล่าสุดนะคะที่แถลงต่อคณะกรรมาธิการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรในช่วงค่ำคืนวันพุธที่หกมีนาคมทีนี้นักลงทุนก็ยังคงคาดการณ์ค่ะก็เลยเปิดเว็บไซต์ให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะเป็นเว็บไซต์ของ ซี เอ็ม อี Group นะคะ Fed Watch ทู ค่ะซึ่งก็เป็นตัวคาดการณ์นะคะแล้วก็มองภาพรวมว่าในตอนนี้ นักลงทุนคาดการณ์อย่างไรต่อทิศทางดอกเบี้ยของเฟดนะคะนักลงทุนยังคงคาดการณ์ค่ะว่าเฟดเนี่ยน่าจะเริ่มปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกของปีนี้เดือนหกนะคะเดือนมิถุนายนแล้วก็จะปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนสี่ครั้งในปีนี้ด้วยกันค่ะอย่างที่เมย์บอกไปค่ะไม่ว่าทางเฟดเองนะคะจะบอกว่าน่าจะลดดอกเบี้ยปีนี้แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยจะลดเมื่อไหร่จนกว่ามั่นใจว่าจะเห็นเงินเฟ้อลงมา สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆแต่ทิศทางของการลงทุนค่ะคุณผู้ชม ในช่วงค่ำคืนวันพุธที่หกมีนาคมนะคะบอนด์ยิวหรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอายุสิบปีก็ดิ่งลงมาค่ะยังไม่พอดอลลาร์สหรัฐเองก็อ่อนค่าด้วยนะคะพอดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่านั่นหมายความว่าคนเทค่ะเทดอลลาร์สหรัฐเพื่ออะไรเพื่อมาลงทุนในฝั่งของสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นมาลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างราคาทองคำจะเห็นได้เลยนะคะว่าคีย์สำคัญของถ้อยแถลงในครั้งนี้แค่เพียงเห็นคำว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะแล้วคืนวันพุธเองตลาดหุ้นยุโรปก็แตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เพราะหนึ่งคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยยังไม่พอนะคะยังมีทั้งหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ท่ามกลางเรื่องของ demand ฝั่ง เอ ไอ ผลประกอบการที่สดใสด้วยรวมถึงกลุ่มการเงินที่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แต่ key สำคัญก็คือว่า เนี่ยยังไม่ได้ประชุม อี ซี บี เลย เขาว่าจะประชุมธนาคารกลางยุโรปวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด แต่เพียงแค่ค่ำคืนวันพุธนะคะ ก่อนการประชุม อี ซี บี ก็ทำเอาดัชนีของตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยแตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เรียบร้อยแล้วด้วย แล้วก็มีการคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าน่าจับตาเหมือนกันว่าการประชุมธนาคารกลางยุโรปเนี่ยผลออกมาจะเป็นอย่างไร ซึ่งตลาดก็คาดว่า อี ซี บี ก็น่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับเดิมค่ะสุดท้ายเลยไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ นั่นก็คือราคาทองคำค่ะ ราคาทองคำส่งสัญญาณบวกมาตั้งแต่ค่ำคืนวันศุกร์ที่ หนึ่ง มีนาคมแล้วนะคะ ค่ำคืนนั้นเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจก็ถือว่าออกมาทรงๆค่ะ ไม่ได้ดีจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคะ แต่ทีนี้พอมาคุยเรื่องของราคาทองคำที่เขาปรับตัวพุ่งขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยืนเหนือ สองพันหนึ่งร้อย ได้อย่างแข็งแกร่งเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ หนึ่ง มีนาคมพอมาตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะ ราคาทองคำโลกเองต่างก็ทำ all time high ใหม่แบบไม่จบไม่สิ้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ยังไม่พอค่ะ พอตีกลับมาเป็นราคาทองคำแท่งในบ้านเราก็พุ่งยืนเหนือ สามหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รับกับดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่า เพราะว่ารอทั้งเรื่องของการแถลงของประธานเฟดด้วย พอหลังแถลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ส่งผลดีต่อในแง่ของราคาทองคำแล้วก็ตลาดหุ้นด้วยเช่นกันนะคะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งค่ะที่เราได้ต้องอธิบายกันนะคะว่าการถอดรหัสแกะสปีชในแต่ละประโยคนั้นมันมีผลต่อแนวโน้ม มันมีผลต่อในแง่ทิศทางการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ด้วยกันในช่วงนี้ด้วยนะคะ ในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อมูลค่ะที่มาฝากคุณผู้ชมกัน ถ้าคุณผู้ชมเองอยากจะมีข้อมูลอะไรให้เมย์ได้มาเจาะลึกมากยิ่งขึ้น ในภาพรวมของเศรษฐกิจ ทิศทางของตลาดเงิน การลงทุนหรือแม้กระทั่งการวางแผนทางการเงิน ก็สามารถพิมพ์มาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะฝากติดตามรายการนะคะได้ที่แฟนเพจ Facebook ค่ะของ Reporter Journey นะคะ รวมไปถึงอย่าลืมไปกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel ของ Reporter Journey ด้วยเช่นกันค่ะ